สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงส้มปลาจาระเม็ดสับปะรด
แกงส้มปลาจาระเม็ดสับปะรดพ่อ
จะถามอะไรอีก
<laughs> อย่าพึ่งสิพ่อจะถามว่าสับปะรดที่ภาคใต้บ้านพ่อเขาเรียกยานัดใช่ไหมแต่บางพื้นที่เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อใช่ มะลิ
อ้าวแล้วถ้าดอกสับปะรดล่ะ
ดอกมะลิ
แล้วถ้าดอกมะลิไหว้วันแม่ล่ะ
ก็ดอกมะลิ
แล้วถ้าดอกสับปะรดกับดอกมะลิมาอยู่รวมกันล่ะเขาเรียกว่าอะไร
ดอกลิลิ
<laughs> ใช่เหรอพ่อ
เชื่อพ่อสิ อร่อย ปลาจาระเม็ดเนี้ยเขาเรียกปลาจาระเม็ดขาวนะครับทุกคนผมซื้อมากิโลละร้อยหกสิบบาทแต่ว่าบ้านเราเรียกปลาจันเม็ดนะพี่น้องนะ <laughs> อันดับแรกเราต้องเอาไปผ่าท้องควักไส้ตัดหางตัดครีบแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด อย่าลืมนะครับปลาทำเสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาดสักสองสามน้ำนี่ผมว่าต้องมีคนสงสัยแน่เลยว่าปลาจระเม็ดขาวมีแต่ตัวเล็กๆแค่นี้เหรอ <laughs> ตัวใหญ่ๆก็มีครับแต่แพง
ส่วนเบลก็ตำเครื่องแกงส้มนะคะ มีดีปรีแห้ง ดีปรีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็ตำให้เข้ากัน
สับปะรดเนี่ยเขาขายลูกยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบผมก็เลยซื้อมาสามลูกเลยถ้าใส่แกงไม่หมดเดี๋ยวเราก็จิ้มเกลือกินได้ <laughs> แกงส้มสับปะรดนี่เราหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เราอย่าหั่นแบบแกงกะทิหอยแมงภู่นะครับอันนั้นละเอียดไป <laughs> ส่วนผักแกล้มนะครับมีถั่วพลูถุงเนี้ยยี่สิบบาทอ๋อทุกคนตอนนี้ผักเริ่มถูกลงแล้วนะครับผม แตงกวาถุงนี้ก็ยี่สิบบาทครับ ผักกาดหัวนี้ก็ยี่สิบบาทครับ ถั่วฝักยาวมัดนี้ก็ยี่สิบบาทครับ ผักแกล้มวันนี้ซื้อมาสี่อย่างเองแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บที่ต้นที่บ้านเราเนี่ยเพิ่มสักอย่างสองอย่าง <laughs> แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด เมื่อเตรียมของเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็ไปลงมือแกงส้มปลาจาระเม็ดสับปะรด ก่อไฟ ตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่า <laughs> ค่อยๆค่อยๆ แล้วก็คนให้เครื่องแกงละลาย เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่สับปะรดต้มให้ความเปรี้ยวออกก่อนแล้วค่อยปรุงนะครับ <laughs> ค่อยๆค่อยๆ นี่ แล้วก็กดกดสับปะรดให้จมน้ำแกง กดกดให้จมน้ำแกงแล้วก็ปิดฝามีไว้ให้เดือด เมื่อต้มจนความเปรี้ยวออกแล้วเราก็ปรุง ปรุงนี่เราใส่แต่เกลืออย่างเดียวก่อนนะครับความหวานความเปรี้ยวเนี่ยมาจากสับปะรดแล้วเราชิมดูถ้าไม่ถึงเดี๋ยวเราค่อยปรุงเพิ่มแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิม ทุกคนสับปะรดนี่หวานมากเลยอ่ะความเปรี้ยวยังไม่ถึงเลยอ่ะแต่ว่าหวานเค็มมาได้แล้วงั้นเราเติมน้ำมะขามเปียกไปนิดหนึ่ง อืม แล้วก็ชิมอีกครั้ง อืมอร่อย อร่อยแล้วสุดท้ายก็ใส่ปลาจาระเม็ด <laughs> ร่อยแล้วสุดท้ายก็ใส่ปลาจันเม็ดนี่ นี่ครับต้องตักอย่างนี้เดี๋ยว น้ำปลาที่อยู่ในถ้วยจะลงไปนี่ นี่ครับ อืม แล้วก็กดๆให้ตัวปลาเนี่ยจมน้ำแกงนะครับ แล้วก็ปิดฝามีไว้ให้ปลาสุก นี่ครับเมื่อเดือดจนปลาสุกแล้วเราก็คนดูสัก นิดนี่โอ้น่ากินครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ นี่โอ้ เราก็ยกไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วแกงส้มปลาจันเม็ดยานัด ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรก จำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กด
ผักสดๆมาแล้วค่ะ
ี โอ้ผักสดสดนี่นี่ไงครับทุกคนที่ต้นเราเองครับสองอย่างคือยอดมันปูกับลูกขิงครับ
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ พ่อของเบลขอเนื้อสับปะรดสามสี่ชิ้นเลยนะคะ
<laughs> เอาเลยเลย
ค่ะ
เนื้อสับปะรดสามสี่ชิ้น นี่ แต่ตอนแกงอืพ่อมัวแต่ดูดโอเลี้ยงเพลินอ่ะ ปลาเลยสุกเกลือบผงเนี่ยลูกดูดิ <laughs> นี่สุกปลาสุกเยอะไปนิดนึงนะทุกคนนี่ปลาน่ะสุกง่ายต้องระวังนะครับเวลาแกงอ่ะ นี่
ค่ะอืม
อ้าว ของพ่อก็ เนื้อสับปะรดเหมือนกันพ่อก็ชอบ
ค่ะ
เนื้อยานัดครับพี่น้องเออเนื้อยานัด <laughs> เนื้อมาลีครับเนื้อมาลี <laughs> นี่ จานเล่นเล่นครับพี่น้องเออแกงผมชอบเล่นเล่น ส่วนปลาของพ่อ ต้องสัก หนึ่งตัว เสียดายจังเลยสุกเยอะไปนิดหนึ่งเนื้อปลา
ค่ะ
นี่ <laughs> ขนาดเสียดายสามตัวเลย นี่
ปลาพ่อสามตัวปลาเบลสองตัว ยกแรกก็กินไปห้าตัวแล้ว ยกต่อไปจะกินกี่ตัวคะ
แต่ว่าปลาจาระเม็ดนี่กินง่ายนะทุกคนเพราะว่าก้างจะอยู่แต่ตรงกลางก็คล้ายๆปลาขี้ตังหรือว่าบ้านเราเรียกปลาขี้เก้งนั่นแหละครับนี่ นี่ อืม อืมอร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง <laughs> เนื้อปลาอร่อยมากเลยลูก
เหรอคะเดี๋ยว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 ขอกินสับปะรดก่อนค่ะ
อืม
อืมเนื้อสับปะรดแกงกินอร่อยมากเลยค่ะพ่อ
อืม
อร่อยจริงๆนะคะทุกคนโป๊ะกายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
โป๊กาใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ ลูกชิ้นสด
ค่ะ จากต้นเลยพ่อ
ๆอืม อืม อืม อืมเบล ดูน้ำในขันของพ่อเนี่ย มีรอยดอกมะลิเหมือนคนสมัยก่อนด้วย <laughs> โอ้หรือว่าดอกโมกเนี่ย สงสัยดอกโมกครับทุกคน <laughs> น้ำเย็นครับผม อืม
อ
อ
ร่อย
ร่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พ่อดอกมะลิกับดอกสับปะรดเนี่ยอยู่รวมกันแล้วเรียกดอกมะลิลิแน่ละ
ยังไม่จบ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้า